ถึงแล้วนะครับ ปราสาทคุมาโมโต้ปราสาทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น นะครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ สุรเชษฐ์กำลังถ่ายรูปพาโนรามาอยู่ อันนี้ก็มัวแต่ถ่ายรูปตัวเองอยู่นะครับ คุมาโมโต้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
กำลัง
เราจะเข้าไปข้างใน
อ๋อ
ถ่ายวิดีโอ
กำลังใช้โหมดถ่ายทำ3มิติอยู่
ตามมานะครับเราจะเข้าไปข้างใน
อันนี้วิดีโอใช่ไหมเนี่ย ผมคิดว่าอะไร คือบางครั้งผมจะบอกว่าวันนี้การแต่งกายมันไม่เหมาะกับสถานที่จริงๆ ดูจากการใส่เสื้อของมันนี่ครับ ปราสาทสีดำออกน้ำตาล ไอคนให้ถ่ายทำรายการเนี่ย มันใส่เสื้อสีส้ม คุณผู้ชมคิดดูดิครับว่า คือบางครั้งอ่ะ การเลือกมาสถานที่มันไม่แมทกับการแต่งกายอ่ะ
คัด
เอาคัดนะคัด